ฉันหลงทางในป่า ฉันหลงทางค่ะในป่า ตอนนี้ฉันหลงทางมาเลยหาทางออกไม่เจอแล้ว
ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ ยายแก่กับแมวน้อยสีส้มกำลังหลงทางโดยไม่รู้ชะตากรรม เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับสายลม ราวกับใครบางคนกำลังเฝ้ามอง บ้านไม้เก่าโทรมปรากฏขึ้นกลางป่า ราวกับรอคอยใครบางคนมานานแสนนาน ทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้บ้านหลังนั้น ความหนาวเย็นก็ยิ่งกัดกินหัวใจ ภายในบ้านมีลมหายใจ แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน เงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่เหนือศีรษะอย่างช้าช้าๆ ดวงตาแดงฉาน ลำไส้ห้อยย้อย ผีกระสือได้เผยตัวแล้ว แมวน้อยก้าวขึ้นหน้า แม้หัวใจสั่นไหว แต่มันไม่ยอมถอย ยายจำได้ บ้านหลังนี้คือสถานที่ที่เธอเคยหนีความผิดบาป ผีกระสือคือหญิงที่ถูกทอดทิ้ง เพราะความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ น้ำตาของยายไหลช้าๆ พร้อมคำขอโทษที่สายเกินไป ความแค้นเริ่มสั่นคลอนเมื่อหัวใจผีได้ยินคำขอโทษแท้จริง เสียงป่าที่เคยคำรามกลับเงียบงันอย่างน่าประหลาด แสงสว่างปรากฏขึ้น ทางออกที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ทุกการให้อภัยต้องแลกด้วยบางสิ่ง แมวน้อยทรุดลง รับคำสาปแทนยาย ยายยอมแลกชีวิตเพื่อให้แมวน้อยอยู่รอด แสงเช้าแรกสาดผ่านป่าที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แมวน้อยรอดชีวิต แต่ยายไม่หวนกลับมา ตั้งแต่นั้นมา ป่านี้ไม่มีผีกระสือ แต่มีเสียงแมวร้องยามค่ำคืน เงาดำของผีกระสือปรากฏเพียงชั่วครู่ก่อนจะสลายไปกับบาป ทุกก้าวที่แมวเดิน คือรอยความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน สายฝนโปรยลงมา ราวกับฟ้ากำลังล้างความผิดของทุกชีวิต ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งหลงเข้าป่า และได้ยินเสียงแมวร้องนำทาง